Ella no me da problema, ella, ella, eh, eh, eh.
สวัสดีครับทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับผมนะครับมิสเตอร์เฮดนะครับกับรายการที่ไม่มีคอนเทนต์จะอัดนะนะในจะมาอยู่ในเกมที่ จำชื่อไม่ได้กันนะโอเคงั้นผมขึ้นให้ดูนะ อ่ะนี่ตามนี้นะฮะชื่อเกมนะเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้นะโอเควันนี้ก็มาเล่นเกมแบบไม่มีคอนเทนต์นะวันนี้ผม มาในร่างของจิ้งจอกกันหนึ่งหางของนารูโตะได้กันนะไป ก็เกมนี้นะก็เหมือนเกมแนวแบบ Simulator ผสมกับ Survivor นะ อันนี้ไม่รู้ว่าถูกหรือไม่ถูกนะเสียงเบาไปก็ขอไปด้วยนะ นะวิธีเล่นเกมนะคือแบบเปิดมาปุ๊บคุณไปเรียกสัตว์หรือคนมาก็ได้ นะแล้วคุณให้คุณมาตีตัวนี้ เห็นไหมคุณจะเห็นดอก เอ็กซ์ พี ข้างล่างผมมันเพิ่ม นะมันจะเห็น เอ็กซ์ พี ข้างล่างเลย แล้วใครเปิดเพลง เดี๋ยว ผมรอก่อน มีคนเปิดเพลง Shut up อาจจะไม่ได้ยินนะเพราะผมใส่ไปอ่ะนี่วิธีเล่นก็คือแบบ ตีเนี่ยให้แบบตีไปเรื่อยนะอันนี้ปลาเล็กกินปลาใหญ่จำไว้นะคือปลาเล็กกินปลาใหญ่นี่คือว่า ผู้อ่อนแอจะย่อมเป็นผู้แบบถูกทาสแล้วอันนี้ก็สามารถขี่กันได้ด้วยนะ วันนี้จะมา roleplay ในการแบบฆ่าทุกคนที่ขวางหน้าที่เราฆ่าได้นะทุกคนนะ นะแล้วก็วิธีนี้ก็มีเท่านี้นะ นี่มันซื้อ เอ็กซ์ พี คูณสอง เอ็กซ์ พี ราคา เอ็กซ์ พี นี่ไม่โคตรเถื่อนเลยเกมฮาร์ดในนี้ มีคูณสิบสามด้วยนะอันนี้ผมซื้อคูณสองมีงบเท่านี้นะ โอเคผมมาดูนี่ก่อนคืออะไร มันเป็นที่ใหม่อัปเดตใหม่ เนี่ยอ๋อเขามานอนกันนะอันนี้จะฆ่าไหมไม่ครับไม่ก็ผม roleplay แบบมีสไตล์ไง เออ มาอันนี้ก็ไม่ต้องห่วงนะนี่คือคอนเทนต์ที่รายการที่น่าเบื่อนะ นี่มานะนี่หลังแก ตีโดนไหมโอ้โหตีโดนด้วยตายหนึ่ง ตายตายตายนะเอามาเอ้ยอันนี้เสือน้อยฮะ อันนี้
お前はもう死んでいる。何？
ไม่มีคนเดี๋ยวอู้เดี๋ยวเดี๋ยวตี นี่ครับปลาเล็กกินปลาใหญ่นะฮะท่านผู้ชมฮะ โอ้โหนี่ไอ้คนนี้ตีผ่านไฟว่า น่าจะซื้อพีอ่ะนี่นะเราจะมาเกิดแบบนี้นะเราสามารถเลือกเป็นคนได้คือตรงนี้นะมาตรงนี้นะทุกคนนะ แล้วก็คุณเลือกสัตว์ได้เยอะนะมันจะมีบางอันที่ ต้องใช้ Roblox ในการเปิดนะ ทีนี้นะ มันจะเป็นแบบออร่ามีแสง อันนี้มีหางด้วยนะเห็นไหม เออเนี่ยดีเดี๋ยวรอบนี้ผมจะเป็นลูกเสือเพื่อไปเข้าพวกแล้วกันนะ พิมพ์อังกฤษไปเก่งไม่ต้องว่าอ๋อหรือไปว่ามันจะมีอาหารให้แบบกิน ไม่รู้ว่าเพิ่มเพิ่มเลือดเปล่าแต่ตอนผมกินก็เพิ่มเลือดอยู่นะ อ่ะเดี๋ยวเราจะ นะ โหนี่ไงฮะ มาแล้ว เดี๋ยวผมพิมพ์แม่ก่อนเดี๋ยวผมพิมพ์แม่นะผมจะใช้ภาษาอังกฤษนะ มัมแม่ นอนด้วย ขนาดด้วยอ่านี่เห็นไหมอ่านี่ นี่ไม่รู้ว่าคืออะไรนะเดี๋ยวผมจะนอนด้วยโอ้โหตอนนี้มีคนโอ้โห เยอะมากฮะ เดี๋ยวเขาละสีนะ นี่ มันจะเป็นขั้นไหนที่ผมเล่นราชานะอ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะพาสำรวจแมพแล้วกันนะฮะ วงโรเพแล้วเจอคนที่โหดที่สุดในเกมแล้วอะแต่กูจะไปซ่านะ อ่ะเรามาสำรวจในเกมกันฮะอันนี้ก็คือโซนของป่าธรรมดาแล้วนะ นี่สัตว์ที่ใหม่ก็มีแล้วมีตรงบ้านด้วยนะเออเดี๋ยวเราสำรวจพาวันนี้คือ อี พี หนึ่งนะจะสำรวจกันนะ นะ เอ๊ะดูผมซื้อผมจะเดี๋ยวผมจะฟาร์มให้ร้อยห้าสิบแล้วไปลองหาเสือเดี๋ยววนอยู่นะ ไปเลยฮะ อ่านี่ฮะ เอามานอนได้นะอันนี้มันเหมือนจำลองเหมือนโรเพเราเป็นสัตว์เออ แต่คนขี่ได้นะแต่วันนี้คู่หูผมไม่มานะคู่หูผม เขาไม่เล่น Roblox นะวันนี้จะทักไปก็เขาบอกว่าไม่ว่างนะ แต่คุณขี่เขาไม่ว่างนะฮะ โอเคเราแบบแบบ มานะตอนผมมาเล่นแรกๆคือผมจะให้คุณขี่ขี่นะโอเคนี่เขาทำอะไรกัน ฟาดเลย รังแกลูกเสือเหรอรังแกลูกเสือ ฟาดเลยรังแกลูกเสือวิ่งหนีฮะ โอเค นะ ตรงนี้จะเป็นแถวนี้เราจะมาเกิดตรงนี้แนะนำมาให้แบบ หาเซิร์ฟ วี พี ฟาร์มถ้าเซิร์ฟได้ฟาร์มปกติอะ คุณซวยนะพูดตรงๆนะคุณซวย เนี่ยให้คุณตีแบบนี้นะตีไปเรื่อยๆ เอ็ก พี คุณจะเยอะแต่นี่ผมซื้อที่คนสองเร็วนิดนึงนะ แนะนำนะให้หา เอ็ก พี มาเยอะๆเลยแบบมีเงินเติมอ่ะคือ ซื้อแค่ เอ็ก พี คูณสองหรือว่า Fireball เอามายิงก็ได้นะแบบคนแบบวิ่งไกลๆแล้วใช้ Fireball ยิงเลยนะ อ่ะเดี๋ยวผมจะสาธิตคนด้วยแต่วันนี้จะพาแบบ อ่ะเดี๋ยวผมจะให้เสือพาเดินเล่นก่อนนะทุกคนนะ นี่ก็เป็นโซนหิมะนะทุกคนนะ นี่เลยนะฮะโซนหิมะผมไม่ได้สำรวจกันนะนะก็จะมีรอยจุดสัตว์ไม่ใช่มันเป็นอะไรไม่รู้ อัปเดตหน้าเขาน่าจะดีกว่านี้อยู่ มันมีแต่บ้านอ่ะ มันแบบไม่ไม่ค่อย roleplay แบบตอนผมมาเล่นแรกๆอ่ะโคตรเถื่อน ฆ่า ฆ่า ฆ่าเอาฆ่าเอาอันนี้คือบ้านคนทุกคนนะ แต่มันเหมือนแบบจะเน้นฆ่ากันมากกว่า เนี่ยดูดูนี่ เป็นไง เสือ เสือบักนะ อ่า นี่เลย โอ้โห สุดยอด มา โซนนี้โซนมา อ่ะ เรามาดูโซนของ ยังไงล่ะ เราไปศึกษาบ้านเดี๋ยวเราจะตัดไปตรงนู้นเลยทุกคนนะ ตอนนี้เราก็มาถึงโซนนี้แล้ว โซนนี้แคบมาก มันเป็นโซนเหมือนแบบอะไรล่ะ มันแบบพวกแบบสัตว์ดึกดำบรรพ์นั้นดูดูผมยืนในลาวายังไม่เป็นไรเลยนะ เออ นี่ฮะ มันจะมีที่ของราชาอยู่ นี่เลยนะครับ ใครแข็งแกร่งแบบมานั่งตรงนี้ได้เลยนะ แบบคุณแบบมีสัตว์เลี้ยงแบบคุณนั่งแบบปุ๊บร้อยคนแบบเข้ามา เออ นะ เดี๋ยวไป ป่วนอีกฝั่งกันก่อนนะ นะเดี๋ยวเราไปตัดตรงจุดเริ่มเกิดเลยไป เดี๋ยวรอบนี้จะพาคนนี้เห็นไหมผมเป็นคนได้ฮะท่านผู้ชม วิ่งได้ด้วยนะ แล้วก็ตี ตี เดี๋ยวผมตีฟ้าไม่รู้ผมอัพก่อนไปหนึ่ง อันนี้อาจจะเป็น part ที่น่าเบื่อ เป็นรายการที่น่าเบื่อเพราะ ครับรายการนี้คอนเทนต์ไม่มีคอนเทนต์กับช่องที่ไม่มีคอนเทนต์นะฮะ ดูมันด่าคนหรอวะ ไม่รู้กูไม่แปลโอ้โหสี่แปดนะ ปึ๊บแล้วก็ ดึงทีเอ้ยยังไม่เป็นไรเลย แย่ เรามาหาสัตว์ขี่เออนี่นี่เราเราขี่สัตว์ตัวนี้วิธีขี่ก็ ยังไงวะให้ ไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยว เรามาสัตว์ขี่กันขึ้นต้องหาตัวขึ้น ขอขึ้นได้ไหมขอขึ้นหน่อย เออนี่นะฮะท่านผู้ชมตีตีแบบนี้เลยนะ นี่นะจะขึ้นขึ้นแบบนี้เลยนะเออ ลงก็กดโดดกระโดดลงเลยนะผมไม่รู้นะผมจะให้เขาพาไป สถานที่นะนี่เป็นไง โอ้อย่างเท่เลย อย่างเท่เลย นะโอ้เขามาเขาพาผมมาตรงไหนเนี่ย อุ้ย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 มีด้วย ว้าว โอ้โห สุดยอดอ่ะขอบคุณไปเลย ว้าว โอ้ชินชาร่า เจ้าจอด โอ้ มีที่ไหมด้วยนั่งผิงไฟไปเลย นะก็นี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe รอ part สองนะน่าจะมี part สองนะ ถ้าวันนี้ไปครับท่านผู้ชมฮะ bye.